สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวมีด เอ็ม ไนน์ Bayonet Stained สภาพของเล่มนี้ก็ใช้งานบ่อยจนเริ่มสึก ราคาก็อยู่อยู่ประมาณที่ สามพันห้าร้อย บาทใน Steam นะครับ เป็นมีดที่ค่อนข้างฮิต หรือจะเรียก เอ็ม แปด ก็ได้ เอ้ย เอ็ม เก้า ก็ได้ พอดีมันมี name tag ไว้เลยไปอ่าน เอ็ม แปด โอเค เราจะมาดูตอนฟันแล้วกัน เราจะมาดูตอนเปลี่ยนมีดนะครับ ควงขึ้น แต่ถ้าเรามี name tag ชื่อจะอยู่ตรงด้ามมีดอะ โอเคครับ เรามากด F เห็นไหมจะเห็น name tag เรา มีค่อนข้างรอยถลอกน้อยมาก ค่อนข้าง โอ้โห สวย สวยมากครับ เอ็ม เก้า ลายอื่นในตลาดก็มีลายเยอะแยะนะครับ ต้องไปดูกันอีกที ส่วนมีดเล่มนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณสัก สามพันห้าร้อย บาทใน Steam มีค่อนข้างอวบอวบ มีรอยขรุขระตรงด้านบนหน่อย โอเคฮะ ใครสนใจก็จัดเลยครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ